มากันถึงนี่อีจุนกิล่าสุดติดโควิด สิบเก้า ปะติดตามมาให้ข่าวสุดท้ายแล้วครับ อ่านี่เลยนะครับ นักแสดงหนุ่มอีจุนกินะครับเป็นคนดังเกาหลีรายล่าสุดนะฮะที่ติดโควิด สิบเก้า โดยคนใกล้ชิดของเขาเองได้เปิดเผยรายละเอียดนะครับผลการตรวจเชื้อโควิดของนักแสดงหนุ่มชื่อดังออกมาเป็นบวกในตอนนี้เองเขากำลังอยู่ในการกักตัวและก็รักษาตัวตามมาตรการของเกาหลีใต้อย่างเคร่งครัดนะครับการติดเชื้อของเขาทำให้มีการสั่งพักการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Against My ขอโทษ Again My Life นะครับของทางสถานีโทรทัศน์ เอส บี เอส ครับโดยเขาเองเป็นนักแสดงนำนะครับโดยซีรีส์เนี่ยก็จะเล่าเรื่องหลอเรื่องราวของอัยการที่ถูกฆาตกรรมแต่กลับฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งและได้ออกตามหาเบาะแสฆาตกรเพื่อตามล้างแค้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่า ละครเรื่องนี้จะสนุกขนาดไหนและนี่เป็นการกลับมาแสดงซีรีส์ครั้งแรกในรอบสองปีของเขาครับ
อืมเดี๋ยวป้าก็เดี๋ยวหายดีแล้วแป๊บเดียวนะคะ